สบายดีมื้อนี้สิพาพี่น้องมาเฮ็ดข้าวปิ้งหรือว่าข้าวจี่ทาไข่เนาะสำหรับสูตรและวิธีเฮ็ดเฮามาตามมาชมกันเบิ่งเลย ขั้นตอนที่หนึ่งเฮาก็สิมาข้าวเหนียวก่อนเนาะพี่น้องค่อยใส่ถ้วยหนึ่งเด้อถ้าว่าเฮาสิเฮ็ดหลายเฮาก็มาหลายเนาะ เนี่ยพี่น้องแล้วเราก็แช่ข้าวหรือว่ามาข้าวปะไว้แบบนี้ประมาณ สองสามชั่วโมงก็ได้เนาะแล้วแต่ข้าวเฮาเนาะหลังจากที่เฮามาข้าวได้ที่บัดนี้เฮาก็สิเอาไปนึ่งเนาะ นึ่งจนมันสุกพู้นแหละพี่น้องเดี๋ยวพี่น้องในเมื่อเฮานึ่งข้าวสุกได้ที่บัดนี้เฮาก็จะเอาไปบีเขาเนาะช่วยเข้าให้มันเย็นนะพี่น้อง บัดนี้เฮาก็สิปั้นเฮ็ดเป็นก้อนพี่น้องเฮ็ดก้อนใหญ่ก้อนน้อยก็แล้วแต่เด้อเนี่ยเฮาต้องบีบให้อันข้าวมันแน่นมันมันแน่นมันเหนียวดีนะพี่น้องเฮ็ดไปเรื่อยๆจนหมดเนาะ บัดนี้เฮาก็สิมาตีไข่เนาะพี่น้องข้อยสิใส่อันไข่แดงสามหน่วยข้อยสิแยกไข่พี่น้องเอาเฮ็ดแบบนี้อันข้าวปิ้งเฮามันจึงเหลืองงามดีเนาะแล้วก็ใส่อัน ไข่ขาวกับไข่แดงหั่นสองหน่วยพี่น้อง อันนี้ก็สิแม่นเกลือใส่หนึ่งบวงกาแฟตัวนี้ก็สิแม่นผงปรุงรสหมูหรือว่าไก่ก็ได้เนาะใส่หนึ่งบวงกาแฟตัวนี้ก็สิแม่นซอสปรุงรสเนาะใส่สองบวงแกงหรือว่าสิใส่ซีอิ๊วขาวธรรมดาก็ได้เนาะคันเฮาบ่มีซอสปรุงรสแบบนี้นะส่วนตัวนี้ก็สิแม่นน้ำปลาแดกเนาะค่อยใส่อันหนึ่งบวงถ้าว่าบ่มักบ่กินบ่ใส่ก็ได้เนาะเฮาใส่ลงไปมันก็สิหอมแซ่บแบบบ้านเฮาเนาะ บัดนี้เฮาก็สิตี หนึ่งตีให้มันแตกเข้ากันดีแบบนี้ ต่อไปก็ใส่น้ำมันพืชลงไปเนาะหนึ่งบวงแกง ใส่น้ำมันพืชเพื่อว่าเวลาเราเอาอันเข้าไปซุบลงไปมันสิอันได้สีงามเนาะ เรียบร้อยบัดนี้เราก็สิแบ่งครึ่งเพราะว่าเขาสิปิ้งใส่มักเผ็ดแด่แล้วก็บ่ใส่มักเผ็ดเนาะเพราะว่าลูกๆเขาก็สิกินนำเนาะในของข้อยก็สิใส่มักเผ็ดผงแบบนี้เนาะใส่ตามใจมักเด้อใส่เนยลงไปน้อยนึงแล้วก็ใส่น้ำมันลงไปน้อยนึงเนาะเพื่อบ่ให้มันไหม้หม้อในเมื่อน้ำมันกับเนยละลายได้ที่บัดนี้เราก็จะเอาข้าวลงไปปิ้งเนาะเราจะปิ้งด้วยไฟกลางเด้อพี่น้องเดี๋ยวพี่น้องปิ้งพอให้ข้าวมันพอมันสุกประมาณนี้นะพี่น้อง นี่เห็นบ่บัดนี้เราก็จะเอาไปซุปไข่เนาะ บัดนี้ก็ไปปิ้งต่อเนาะ บัดนี้เราก็สิซุปโตมันเผ็ดเด้อมักเผ็ดเนาะ โอ้ยใส่แบบนี้ไปปิ้งต่อบัด หอมหอมพี่น้องเบิ่งถ้าว่าพี่น้องอยากได้หน้าๆเราก็ไปซุปไข่อีกเนาะข้อยก็สิซุปประมาณ สองสาม รอบจีข้าวปิ้งข้าวเนาะ พี่น้องปิ้งสุกได้เรียบร้อยแล้วเบิ่งปื๊ดตาแซ่บคัก เรียบร้อยพี่น้องเบิ่งหน้าตาสีสัน สีก็เหลืองงามดี นี่ ใส่พี่น้องเบิ่งข้างในเด้อ มา ข้าวมันก็สิเหนียวนุ่มแบบนี้ เอ้อพี่น้อง อืม แซ่บแฮง นัวแล้วก็อันหอมปลาแดก ส่วนตัวนี้ก็สิแม่นอันตัวที่ข่อยใส่มักเผ็ดเนาะเบิ่ง สีสันก็ เหลืองงามดีพี่น้อง อืม ลองไปเฮ็ดกินเบิ่งเด้อ สำหรับมื้อนี้ขอลาไปก่อนพบกันในคลิปต่อไปถ้ามักก็กดไลค์ถูกใจก็กดแชร์ให้ได้เด้อ สมัยเลิฟบ๊ายบาย